สวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับ <laughs> มาแล้วครับ รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย ของวันนี้วันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 ตอนนี้ก็ 8 นาฬิกา 49 นาทีแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ เห็นเครนกำลังยกโครงหลังคาขึ้นมานะครับ ยกโครงหลังคาขึ้นมา วันนี้เครนทำงานทั้งวันเลยครับ โอ้โห ยอมรับเลยว่า Toy Kuwan ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสกับเรื่องราวเหล่านี้หรอก ส่วนมากก็จะความรู้ความสามารถที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ส่วนมากก็จะเป็นการดูแลของพี่ตุ้ย นายมนตรีเหียนวัน พี่ตุ้ยลูกองหลากนะครับ <laughs> ลูกหลานองหลากจังหวัดมุกดาหารไม่มีใครไม่รู้จักการโบคนหนึ่งที่มีความเข้มข้นเรื่องความรักในเผ่าพันธุ์มากเลย วันนี้ Toy Kuwan ขออนุญาตออกสื่อเกี่ยวกับคลิปยกโครงหลังคา และก็หลังจากยกโครงหลังคาเสร็จเราก็จะมุงเมทัลชีต เมทัลชีตเนี่ยส่วนของเมทัลชีตมีคนบริจาคแล้วนะครับ เรียกว่าบริจาคหลังคาส่วนของเมทัลชีตก็คือ คุณอ้อปิยธิดาวรเดชมงคล <laughs> บริษัทโมเดิร์นเอสตีล คุณอ้อปิยธิดาวรเดชมงคลนี่อายุยังน้อยครับ <laughs> 30 ต้นๆเอง แต่เป็นเจ้าของบริษัทถึง 21 บริษัทนะครับ 21 สาขาแล้วครับ บริษัทโมเดิร์นเอสตีลนี่โอ้โห อย่างใหญ่เลย คนที่อยู่ในวงการทำหลังคาเมทัลชีตพวกนี้จะรู้เลยครับว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แต่คุณอ้อปิยธิดาวรเดชมงคลนี่ลงทุนมีแล้ว 21 สาขากำลังจะเปิดเพิ่มอีก 2 เป็น 23 สาขาพี่น้องดู ถามว่าคุณอ้อเป็นลูกใคร <laughs> คนดังแห่งเมืองสกล พูดคำนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก พี่ธเนศ พี่ประเทืองทิพย์ วุฒิเกียรติกุลนะครับ <laughs> ผู้ที่สนับสนุนสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามมาโดยตลอด ด้วยการบริจาคเงินร่วมแสนนะครับ พี่เทืองนี่สนับสนุนมาตลอดแล้วอีกคนหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่คนรู้จักพี่เทืองในฐานะที่เป็นเจ้าของหมูหยองย่าเทืองทำด้วยใจแจกให้ฟรีไม่คิดตังค์ <laughs> พี่เทืองไปตลาดหมูนี่เห็นพี่เทืองหมูต้องวิ่งก่อนเลยเพราะว่า กลัวพี่เทืองจะเอาไปทำหมูยอ <laughs> หมูหยอง <laughs> หมูหยองย่าเทืองแจกมาหลายปีแล้ว หมดหมูไปหลายคอกแล้ว <laughs> ก็เลยขออนุญาตแซวพี่เทืองออกสื่อวันนี้ แล้วก็อยากจะบอก พี่น้องทราบว่า ส่วนของเมทัลชีทหลังคานี่คุณอ้อปิยธิดาเจ้าของโมเดิร์นเอสตีลมีสาขา 20 กว่าสาขาเลยนะครับ เป็นคนบริจาคเมทัลชีทหลังคานะครับ วันนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตออกสื่อขอบคุณคุณอ้อปิยธิดาวรเดชมงคลที่มีจิตกุศล ถวายหลังคาเมทัลชีทให้กับศาลาพบสุขของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตออกสื่อขอบคุณอีกครั้งนะครับ Toy Kuwan นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ